อ่ะ quest นี้นะครับสอนวิธีการหาแมวนะครับ ใครที่รับ quest จากโลกหนึ่งนะครับ จะมี quest นะครับ ให้หาแมวนะครับ แมวจะอยู่โลกสองนะครับ เดี๋ยวผม สอนมาหาแมวตรงจุดนี้นะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับก็ถ้าเรามาที่โลกหนึ่งนะครับอ่ามาที่โลกสองนะ เดี๋ยวมันจะมาตรงจุดเริ่มต้น คุณต้องทำ quest เปิด ประตูก๊อบบินก่อนนะครับ ผมอ่าสอนวิธีการเปิดประตูแล้วนะครับ ก็คือให้เราเดินมาตรงนี้ ตรงนี้คือจุดหลอมแร่นะครับ จุดหลอมแร่ให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ คนส่วนใหญ่จะเดินเลี้ยวขวาขึ้นข้างบนนี่นะครับ ไปไปเหมืองใช่ไหมครับ ไปที่ขุดแร่ ให้เดินตรงมานี้นะครับ ก็จะมีทางเข้าก๊อบบินตรงนี้นะครับ ผมเคยสอน quest ก๊อบบินไปแล้วตรงนี้นะครับ ที่ต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ใช้แร่ทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ก็นี่นะเป็นคลิปสั้นสอนไปแล้วนะครับ อ่าแล้วเราทำ quest เสร็จแล้วประตูตรงนี้จะเปิด เมื่อเข้าประตูตรงนี้มานะครับ เราก็จะเดินไปหาแมวนะครับ เดินไปหาแมว ติ๊ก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 นะครับ แมวจะอยู่หลังน้ำตกนะครับ หลังน้ำตกสำหรับคนที่ อ่าเดินมาก็จะอ่าไม่รู้ว่ามันสามารถเดินไปได้นะครับ มันสามารถเดินไปได้อ่ะเนี่ยมาแล้วก็ไม่มีอะไรเห็นไหมครับ แต่มันสามารถเดินชนเข้าไปได้ครับเห็นปะ เดินชนเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็มาคุยกับแมวครับเนี่ยเขากำลังหาแมวนะครับ เราก็เจอนี่เรียบร้อยครับ เราก็ได้แมวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแมวกลับไปส่งดูมีหน้าแมวขึ้นด้วยโอเค เดี๋ยว warp กลับไปที่ เวอร์หนึ่งนะครับ อ่า เอาแมวไปส่งโอเค อ่า มาที่เวอร์หนึ่งเสร็จแล้วเราก็เดินไปหานะครับ เอาแมวไปคืนเขานะครับที่ อ่า ตรงที่เรารับ อ่า รับ quest มาตรงนี้ อ่า เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี กับเงินจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ก็ไม่คุ้มอะครับ แต่อนาคตยังไงเราก็ต้องทำนะครับ เพื่อ อ่า ปลดจุดถัดไปนะครับ เนี่ย บอกว่าเจอแมวแล้วนะครับ โอเค เนี่ย เอาแมวนะครับ ให้เขาปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี หูเด้งมากี่เลเวลเนี่ยหนึ่งเลเวลนะครับ นี่ โอเค ก็ได้มาหนึ่งเลเวลนะครับ เลเวลเก้าสิบสาม ยังเลเวลขึ้นหนึ่งเลเวลเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ส่ง quest quest น้องแมวเราหาเจอแล้วนะครับ ไปละ เจอกัน